ถึงสำนักราชวังพระองค์ทีนะคะ กำลังทำพิธีเสริมให้กับ พระองค์ทีนะคะ จากช่องอาจารย์โอเล่ช่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ดูแล้วก็ทำพิธีไปด้วยค่ะ ก็ดูของอาจารย์โอเล่นี้นะคะ ลองปรึกษาท่าน เป็นการเสริมนะคะ ไม่ต้องจ่ายเยอะนะคะ พอดีพอดีค่ะ ขณะที่ทำพิธีตามที่อาจารย์บอกตามนาทีที่หนูลงไว้ให้เลยนะคะ มันมีการกระชากกันตลอดเวลาดึงกันแย่งบุญคนนู้นขอให้ช่วยคนนี้เรียกให้ช่วย ซึ่งงานมันเยอะมากอะค่ะ ก็ขอให้พระองค์ทีปลอดภัยนะคะ ขอบคุณอาจารย์โอเล่ด้วย แล้วก็ขอบคุณในพระราชสำนักนะคะ ที่ช่วยหลาย ๆ เรื่องของประชาชนชาวไทย